ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อคำถามนะครับที่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ แล้วก็สมาชิก ทางช่อง YouTube สอบถามเข้ามาว่าหากต้องการประกอบแบตเตอรี่แพ็คนะครับนะก็คืออย่างที่เห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ควรจะเลือก เซลล์ในลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าหากว่า เราต้องการประกอบให้ง่ายที่สุดนะครับ ให้ง่ายที่สุด เราก็เลือกเซลล์ที่มี เช่นแพ็คเนี้ย ค่าความจุ ยี่สิบ ยี่สิบห้า แอมป์อาว นะครับ ก็เลือกเซลล์ละ ยี่สิบห้า แอมป์ไปเลยนะ ก็ ก็จะประกอบง่าย ก็จะใช้ทั้งหมด ถ้าเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด สี่ เซลล์ นะ ก็จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ สำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต หรือเรียกว่าระบบ ซี เอส อันนี้คือกรณีที่ ที่เราต้องการประกอบให้ง่ายและรวดเร็วนะครับ ก็ใช้ busbar อ่า หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ busbar ตัวที่สามก็อยู่ตำแหน่งนี้นะ ก็จะเป็นระบบ ซี เอส แล้ว แต่ถ้าหากนะครับ อ่า ต้องการใช้นะครับ ที่มัน จะนำไปใช้งานได้หลากหลายขึ้น ก็อาจจะประกอบด้วยเซลล์แบตเตอรี่ สามสองหกห้าศูนย์ นะครับ แพ็คนี้ก็ ห้าสิบ แอมป์นะครับ นะ ห้าสิบ แอมป์ ก็จะมี การประกอบนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่ไม่ได้มี ฉนวนปิดนะครับ เราก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งจะต้องมีการ ใช้นะครับ ลวดนิกเกิลนะครับ หรือจะใช้สายไฟใน แพ็คลักษณะที่เห็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นะ ก็จะมีความ ยุ่งยากขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือการใช้บัตบาร์ก็จะ ได้ใช้เยอะขึ้นนะครับ ได้ใช้เยอะขึ้น ก็จะมีในส่วนของการบัดกรี การขันน็อต ยึดน็อตนะครับ แล้วก็ เป็นการ spot นะครับ สำหรับท่านไหนที่มีเครื่อง spot นะครับ ความยุ่งยากก็จะเพิ่มตามมา แต่ผมมองว่าแบบเนี้ยมันก็มีข้อดีในลักษณะที่ว่าหากเรามีพื้นที่นะครับที่เป็นรูปร่างอาจจะไม่ใช่ อ่าเป็นรูปทรงตามที่เราประกอบได้ เราต้องไปประกอบให้มันเข้ากับ อ่าเงื่อนไขกับรูปทรงนะ เช่น รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะ มันมีพื้นที่ลักษณะที่แปลกแตกต่างออกไป เราอาจจะต้องใช้เซลล์ในลักษณะที่เป็น เซลล์ สามสองหกห้าศูนย์ หลายๆเซลล์นะครับ ไปประกอบนะ เพราะว่าแบบนี้มันจะ มีการออกแบบรูปร่างตามที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเป็น แพ็คในลักษณะที่เห็นอย่างนี้ มันก็จะมีลักษณะตายตัวนะครับ เราไม่สามารถไป เพิ่มลดพื้นที่บางส่วนได้นะครับนะ ความยากง่ายก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ แบบนี้ก็มีข้อดีก็คือ มันประกอบได้รวดเร็ว ตัวนี้เหมือนกันระบบ สี่ เอส ผมก็ใช้ busbar แค่ สาม ตัว แต่ค่าความจุ สองร้อย แอมป์เลยนะอ่า ใช้ busbar สาม ตัวจบได้แบตเตอรี่แพ็ค สองร้อย แอมป์นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ว่ารูปร่าง มันไม่สามารถ แปรผันตามที่เราต้องการได้นะครับ และอีกอย่างนะครับในแบบที่เป็นเซลล์ สามสองหกห้าศูนย์ เนี่ย ผมอาจจะมีแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ในลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นระบบ สี่ เอส ในระบบ สิบสอง โวลต์ วันดีคืนดีนะครับ อยากเปลี่ยนระบบไปเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ นะอาจจะใช้แค่สอง สอง อ่า สองชุดนี้ สอง พี นี้ไปแยกเป็น หนึ่ง พี แต่เป็นระบบ แปด เอส นะครับ ไปเป็นระบบ แปด เอส เพื่อที่จะทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ได้เหมือนกันนะครับนะไปทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้า อ่ามันเป็นเซลล์ในลักษณะแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับ มันไม่สามารถนำไปทำเป็นระบบ แปด เอส ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นความหลากหลายข้อดีข้อเสียมันก็จะแตกต่างออกไป นะครับ ข้อดีข้อเด่นข้อด้อยก็แล้วกันนะครับ ไม่ถึงกับว่าข้อเสียหรอก นะครับ มันก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่า ผู้ใช้งานนะครับ มีวัตถุประสงค์ในการใช้งานอย่างไร อันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นหลัก ใช่มากกว่า แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านใช้งานนะครับในลักษณะที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์ยังไงก็ไม่เปลี่ยนนะยังไงก็เป็นระบบ สิบสอง โวลต์ อยากจะประกอบง่ายๆนะผมก็แนะนำเหมือนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ นะครับไอ้แพ็คเนี้ยสองร้อย แอมป์เลยนะครับ ก็ใช้ busbar สามตัวจบนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลักการที่ผมใช้เลือกว่า ควรจะใช้แบตเตอรี่ ลักษณะแบบไหน นะครับ มาใช้ในการประกอบ นะเป็นแบตเตอรี่แพ็คตามที่ต้องการครับ